เบิ่งแหน่มีแต่ดอกงามๆแหม สวยๆขาวอวบๆแหม โอ้ มันซ่อนเดี๋ยวฮะนี่แหม สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เขาป่าเห็ด <laughs> เก็บเห็ดนำป้ายุ บ่ได้เข้าป่าเห็ดก็คิดฮอดป่าเห็ดจ้าพี่น้องสองฝั่งทางนี่ก็จะเป็นป่าเห็ดทั้งนั้นล่ะค่ะปูนตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นสะพานข้ามทางรถมอเตอร์เวย์ เก็บเห็ดตามฤดูกาลเนาะจ้าพี่น้องลุ้นไปนำกันว่าสิได้เห็ดอีหยังแน่จ้า โอ้ยจะแม่นอ่อนซ้อนอันป่าเห็ดจะแม่นงามจ้าพี่น้อง โอ้ยมาเจอแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดโคนสนจ้ะ เห็ดโคนสน <laughs> เห็ดโคนสนบ้านป้าอยู่ออกใหญ่ๆเด้อพี่น้องพุ่นพุ่นดอกหนึ่ง เขาออกใหญ่ๆแต่ว่า ดอกใหญ่ขาอวบจ้ะ น้องออกใหญ่ๆ อีกดอกจ้ะ เขาออกใหญ่ๆแต่ว่าเก็บไปร่วมกันนะจ๊ะ ว่าสิได้จักดอก ออกใหญ่ๆแต่ว่ามีแต่ดอกกัน งามอยู่นะจ๊ะ อยู่ใต้อันใบไม้นี่นะพี่น้องเอ้ย ต้องไปเคลียร์เอานี่เห็ด จ้ะ ดอกซ้ำนี่เขาก็เขากำลังพ่นใบไม้จ้ะกำลังสิพ่นใบไม้มา พี่น้องหมองเดียวดิจ้ะนี่ออกใหญ่ๆแต่ว่า เออหมองเดียวจ้ะ อวบงามๆนะจ้ะ ไปไปต่อจ้ะพี่น้องก็เจ้าพาหมามาเดินพี่น้อง มันยากหุ่นละก็สิไปนำทางนี่แหละจ้ะพี่น้องปูนป่าข้างหน้าเนาะจ้ะ ปูนป่าเห็ดพี่น้องเอ้ยต้นไม้แถวนี้งามงามจ้ะ ถ้าแม่นแดดอันส่องนี่แฮงสิสวยคักจ้ะพี่น้องเอ้ย ถ้าเลือกเอาดอกงามๆสวยๆ ป่านี่ถ้ามีเห็ดอันนี้ก็สั่งบ่มีเห็ดอันดำเนาะ <laughs> เห็ดดำขาเหลืองแหมจ้ะ เพราะว่าเขาจะ เป็นตระกูลเดียวกัน สีสวยเนาะจ้ะ พุ่นน่ะพี่น้องแม่นมันเป็นทางยาวไปเลยพุ่นพุ่นก็แม่นจ้ะหุ่น ป๊าด พุ้นพี่น้องเอ้ย พุ้นเห็ดม่วงเยอะเลยจ้ะโอ้ยเป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดม่วงป้ายุกะได้แน่แล้วจ้ะเดี๋ยวสิเอาไป ทำเมนูอันแกงเห็ดรวมแม่พี่น้อง หาเก็บอันหาเอาเห็ดกอเห็ดไข่นะจ้ะ แต่ว่าดอกนี้สมัย ใหญ่งามแต่ โอ้ย ป๊าดพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนเนี่ยนี่ นี่ เห็ดอันแต่ว่าเห็ดอันนี้ป้ายุอันเขาไปดูช่องฝรั่งเนาะจ้ะ เขาเจ้าเก็บไปดองจ้ะนี่ อัน เก็บไปอันดองใส่ขวดโหล ไปกินข้ามปีนะจ้ะ อู้ยหลายคักปีนี้ พี่น้องเลย ป๊าดเห็ดอีหยังซะมาสีสวยสีงามแท้ อดใจบ่ได้ มันเลยมีแต่ดอกงามๆแหม อดใจบ่ได้ มีแต่ดอก สวยๆขาวอวบๆนี่ไง โอ้ มันซ้อนเดี๋ยวนี่แหม เห็ดอันนี้ซะมาหลายแท้ หลายคัก ว่าสิบ่เอาก็อด อดใจบ่ได้พี่น้อง ป่านี่เบิ่งทรงคนสิบ่ คือทรงคนสิบ่เข้ามาเก็บเห็ดดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มันบ่มีเห็ดเนาะจ้ะ เห็ดอย่างอื่นก็ จั่งใดล่ะมันมีอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นอั่น ป่านี่มันบ่แม่นป่าเห็ดอั่นผึ้งหวานนะพี่น้องป๊าดพี่น้อง เก็บไปดองสิบ่ เก็บไปดองอั่น ไว้กินข้ามปีเป็นหยังนี่แหมดอกนี้ก็งาม เห็ดลม เมื่อกี้เห็นอันดอกหนึ่งแต่ว่าเขาบานแล้วจ้ะ เห็ดลม นี่ ถ้าดอกยังหนุ่มอยู่เขาก็สิสีนี่ล่ะจ้านี่ แต่ถ้าดอกอันบานนั่นแน่แล้วเขาก็สิ นี่ สีม่วงก็กลายเป็นสีจางเนาะจ้า เห็นงามๆก็อดใจบ่ได้อีกแล้วพี่น้อง <laughs> มึง มึงดอกนี่เด้ ฟาดนะ นี่ มี เอฟ ซี ว่าอันสีของเขาไปตาเอาไปอันต้มเอาน้ำ ไปอัน เฮ็ดขนมคืออันแทนอันดอกอัญชันนะจ้ะ จ้ามันก็สีสวยอยู่จ้ะแต่ว่าเห็ดอันนี้เขาก็จะมียางนะจ้ะ มาเห็นงามๆก็อดใจบ่ได้อีกแล้ว <laughs> พี่น้อง อดใจบ่ได้คือเก่า เก็บคือเก่าจ้ะ ปาดดอกนี่พี่น้อง ปาดบ่ได้ ดอกนี่ดอกเขาสมบูรณ์เขาก็สิ ขาอวบๆจังซี่ล่ะจ้ะ ปาดไปพุ่นแม่นหมดพี่น้องเอ้ยปาดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยมีตะกอใหญ่ๆเลย นั่นล่ะ คือข้ามไปบ่ได้หรอกจ้ะพี่น้องพุ่น อยู่ข้างทางพี่น้องพุ่นน่ะ ได้แท้หม้องเขาออกเป็นกออยู่พี่พุ่นเนี่ย ปาดพุ่นน่ะกอใหญ่เลย อืมหน่อยกัน ปาดเห็ดผึ่งเลือด โอ้ยสมาดอกใหญ่งามแท้ อืมเคยมาเก็บหม้องนี้อันนี้ก็หนาแหล่จ้ะพี่น้อง โอ้ยทาก พี่น้องทาก ตะกร้าป้าอยู่กับ พู้นเอาไว้อยู่ข้างนอกพี่น้อง มาพ้อเห็ดร่ม มาพ้อเห็ดร่มจ้า เอ้า อุ้ย จับค่อยๆก็แต่แม่นหักเร็วเนาะ นี่ ดอกบานก็หลายอยู่พี่น้อง ดอกบานก็เยอะเลยจ้าพุ่น ย่างแวะเข้ามาเบิ่งเห็ดอัน นั่นนะพี่น้องเห็ด ผึ่งเลือดบ่นึกว่ามันสิมา พ้อหมู่เห็ดอัน ร่มจ้ะ กอนี้เด้ ได้อยู่จ้ะ ป๊าดแดดออกซะมาดีแท้ฮะนี่พี่น้อง โอ้ อืม ตาขาวสวยแล้วจ้ะ พอแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็หมานคือเก่าเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้รู้สึกว่าเห็ดมีแต่ <laughs> งามๆทั้งนั้นเลยจ้า ออนซอนเห็ดเมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะ ออกตลอดปีเลยจ้า จ้า มาเก็บเห็ดตามฤดูกาลก็หมานอีกแล้วจ้า เห็ดร่มเห็ดกอเห็ดไข่เห็ดม่วง จ้าสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดแหน่เด้อจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า